ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะเมะและในวันนี้เราก็จะมาแนะนำแปดอนิเมะพระเอกโคตรเลวโคตรโหดสุดยอดของความเทพ แล้วทั้งแปดเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างเราก็ไปรับชมกันเรื่องแรกกันเลยค่ะและเรื่องแรกของเราเนี่ยก็ขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่อง Death Note ที่จะเป็นอนิเมะพากย์ไทยมีอยู่ด้วยกันสามสิบเจ็ดตอนเป็นแนวเหนือธรรมชาติที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงยางามิไลท์ได้เก็บ Death Note เล่มหนึ่งได้ซึ่งลุกยมทูตตนหนึ่งได้ทำตกเอาไว้จากการที่ลุกปรากฏตัวต่อหน้าไลท์ทำให้ไลท์รู้ว่าสมุดโน้ตที่ตนเก็บได้นั้นคือ Death Note สมุดโน้ตที่สามารถฆ่าคนได้เพียงเราเขียนชื่อจริงและเคยเห็นหน้าบุคคลนั้นลงไปในสมุดเล่มนั้นแล้วคนผู้นั้นก็จะมีอันเป็นไปโดยการหัวใจวายตายภายในสี่สิบวินาทีหลังจากที่ไลท์ทำการทดลองเขียนชื่อเหยื่อสองรายลงในสมุดโน้ตเล่มนั้นเมื่อได้เห็นผลลัพธ์ดังนั้นแล้วไลท์จึงตัดสินใจให้สมุดโน้ตเล่มนี้เปลี่ยนแปลงโลกสมัยและสถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าและจัดการปราบปรามเหล่าอาชญากรรมจนผู้คนทั่วโลกขนานนามเขาว่าคิระอนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่ายมทูตสีดำอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกันทั้งสองภาคเป็นแนวแอคชั่นไซไฟโดยในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงประเทศรัสเซียซูโอลูกสาวของศาสตราจารย์ชื่อดังที่กำลังมีความสุขอยู่กับการดำเนินชีวิตประจำวันของเธอจนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ได้ล่มสลายไปเพียงเพราะการปรากฏตัวของผู้ทำพันธสัญญาตัวอันตรายที่มีนามรหัสว่า ดี เค สองศูนย์หนึ่ง และซูโอเองก็เป็นผู้ทำพันธสัญญาที่เธอนั้นเกลียดกลัวเธอต้องเผชิญกับพวกตำรวจและ ซี ไอ เอ ที่คอยจับตาดูอนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า Inuyashiki ที่จะเป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกันสิบเอ็ดตอนเป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึง Inuyashiki อิจิโร่ชายแก่ที่เหลือชีวิตแค่เพียงสามเดือนเท่านั้นครอบครัวไม่มีใครสนใจเขาอีกแล้วเหลือเพียงสุนัขที่ยังห่วงเขาอยู่จนวันหนึ่งยานของเอเลี่ยนก็ได้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้พวกเขาเสียชีวิตเอเลี่ยนจึงสร้างร่างใหม่แทนร่างมนุษย์ในร่างของเครื่องจักรที่มีสมรรถภาพสูงชายชราที่ยังได้ใช้ชีวิตต่อจึงหวังที่จะใช้พลังนี้ในทางที่ดีตรงกันข้ามกับเด็กหนุ่มวัยรุ่นชิชิกามิฮิโร่ที่ได้พบชะตากรรมเดียวกันกับอินุยาชิกิเขาเลือกที่จะใช้พลังสังหารคนที่เขาไม่ชอบผู้บริสุทธิ์คนที่ขวางทางเขาจนไม่มีใครในประเทศญี่ปุ่นหยุดเขาได้อีกการต่อสู้ของชายสองคนนี้ที่ได้รับชีวิตใหม่จากเหตุการณ์ที่คล้ายกันแต่ใช้พลังและชีวิตที่ได้มาสวนทางกันก็ได้เริ่มต้นขึ้นอนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่าการล้างแค้นของผู้กล้าสายฮิวอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะซับไทยมีอยู่ด้วยกันสิบสองตอนเป็นแนวแฟนตาซีฮาเร็มอนิเมะเรื่องนี้ก็จะพูดถึงเคยารุหนุ่มใส่ซื่อสายฮิวถูกเพื่อนในปาร์ตี้ทรยศจับเขาทารุณทุกรูปแบบทางวางยาเฆี่ยนตีข่มขืนมาหลายปีจนนิสัยของเขานั้นได้เริ่มเปลี่ยนไปหลังแหกคุกได้และได้ศิลานักปราชญ์มาครองเขาก็ได้ใช้พลังย้อนเวลากลับไปเพื่อล้างแค้นอดีตเหล่าพรรคพวกที่ทรมานเขาอย่างสาสมในฐานะ healer สุดแกร่งไร้เทียมทาน อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า Tokyo Ghoul ที่จะเป็นอนิเมะพากย์ไทยมีด้วยกัน สิบสอง ตอน เป็นแนวแอคชั่นที่ในตัวอนิเมะนั้นจะเล่าถึงคดีฆาตกรรมปริศนาในเมืองโตเกียว จากของเหลวที่พบในที่เกิดเหตุทำให้เชื่อว่ามาจากพวกกูลที่กินมนุษย์ คาเงกิเคนเขาได้พบกับริสะในร้านคาเฟ่ที่เขาชอบไปเป็นประจำ เพราะเขาชอบอะไรเหมือนเหมือนกันทำให้ทั้งคู่สนิทกันได้เร็ว แต่แล้วคืนหนึ่ง ชีวิตของคาเนกิก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อความจริงแล้วลิสะคือกูล สิ่งมีชีวิตที่กินมนุษย์เป็นอาหารนั่นเอง อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า อาคาเมะสวยสังหาร ที่จะเป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกัน ยี่สิบสี่ ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึง ทัตสึมิ นักสู้หนุ่มมีฝีมือ นิสัยซื่อๆ ผู้มุ่งไปยังเมืองหลวงเพื่อหาเงินมาช่วยหมู่บ้าน แต่ทว่าเขากลับเสียเงินไปในระหว่างทาง จนได้รับความช่วยเหลือจากคุณหนูตระกูลหนึ่ง แล้วก็ได้ทราบเรื่องของกลุ่มนักฆ่า พวกนั้นได้บุกคฤหาสน์ของเธอยามดึก ฆ่าคนไปทั่ว แต่พวกนั้นก็ได้เปิดเผยความจริง ด้านเลวทรามของตระกูลที่ช่วยเหลือเขาให้เห็น เพื่อแก้แค้นให้กับสหายเก่าของพวกเขา ที่ถูกพบว่าทรมานจนตาย ทำให้เขาฆ่าโดยปราศจากการลังเล ผลจากการตัดสินที่เด็ดเดี่ยว ทำให้เขาโดนเลโอเน่ ผู้หญิงที่เคยจิกเงินเขาไป ได้ลากเขาเข้ากลุ่มกองกำลังปฏิวัติ อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า Overlord จอมมารพิชิตโลก อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ภาค แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะกล่าวถึง ในปีคศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เกม อาร์ พี จี ออนไลน์โลกเสมือนจริง หรือ ดี อาร์ อี เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่างอิกาซิล ที่ต้องมาปิดตัวลงในวันหนึ่ง แต่ตัวละครเอกของเรื่องอย่างโมมอนกะ กลับตัดสินใจที่จะไม่ log out ออกจากเกม เขาได้เปลี่ยนรูปแบบตัวเองให้เป็นร่างโครงกระดูก อาชีพ Necromancer ในฐานะจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด และอาศัยอยู่ในโลกนั้น และโลกใบนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย โดยตัวละครที่ไม่สามารถบังคับได้ หรือที่เรียกกันว่า เอ็น พี ซี นั้นเริ่มมีความรู้สึกนึกคิด โมมอนกะจึงเลือกที่จะต่อสู้ เพื่อปกป้องโลกนี้ และเปลี่ยนแปลงไปตามที่เขาต้องการ อนิเมะเรื่องสุดท้ายของเราก็มีชื่อเรื่องว่า School Day เธอฉันวันฟ้าคราม อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกัน สิบสอง ตอน เป็นแนวฮาเร็ม เรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ก็จะพูดถึง อิโตมาโกโตะ ชายหนุ่มธรรมดาที่กำลังแอบหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รู้จักเพียงว่า เธอนั้นชื่อคาสึระ หญิงสาวที่ขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันทุกวัน แต่หลังจากที่เขาทำได้แค่มอง การยื่นมือเข้าช่วยเหลือของเซไค ผู้เข้ามาในชีวิตของมาโกโตะ ก็ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป แล้วก็จบกันไปกับการแนะนำแปดอนิเมะ พระเอกโคตรเลวโคตรโหด สุดยอดของความเทพ แล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งแปดเรื่องที่เรานำมาฝากกันนะคะ แล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย เราขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ส่วนในวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแหละค่ะ สวัสดีค่ะ